ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6357 เย่เฉินเห็นคนทั้งสองเปลี่ยนจากสถานการณ์ตึงเครียดเมื่อครู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ความรู้สึกที่มีต่อมาหลันเปลี่ยนไปไม่น้อย แม้มาหลันจะมีข้อบกพร่องมากมาย แต่เมื่อเธอและเซียวฉางคุนแต่งงานกัน เธอนับเป็นคนที่จริงใจคนหนึ่ง ส่วนพ่อตาเขาดูเหมือนจะไม่เคยจริงใจต่อมาหลัน เมื่อพูดถึงอดีตของเขากับมาหลัน เขามักบ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา แต่เวลานี้ดูเหมือนมาหลันคงเป็นจุดหมายปลายทางดีที่สุดสำหรับเขา ไม่เช่นนั้น ด้วยบุคลิกและตัวตนเช่นนี้ แม้ว่าเขาและหานเหมยชิงได้ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาด้วยกัน เกรงว่าทั้งคู่อาจต้องแยกทางกันภายหลัง เสี่ยวฉางคุนมีข้อบกพร่องมากเกินไปสำหรับผู้ชายวัยเดียวกัน จาก 20 ข้อ ผู้ชายคนอื่นในวัยเดียวกันมีข้อบกพร่อง 3-5 ข้อ อย่างมากอาจมี 7-8 ข้อ ขณะที่เขามีข้อบกพร่อง 18 ข้อ หากมองอีกมุมหนึ่ง ผู้หญิงในโลกที่ทนเขาได้นานจนถึงทุกวันนี้ นอกจากมาหลันเกรงว่าไม่มีคนที่สอง นี่เพราะบุคลิกตรงไปตรงมาของมาหลัน ไม่พอใจก็ด่าทอ เมื่อโกรธแค้นก็ทุบตี ดังนั้นเมื่อต้องเผชิญกับข้อบกพร่องมากมายของเสี่ยวฉางคุน วิธีการด่าทอและทุบตีของมาหลันสามารถชดเชยความเสียหายที่เกิดจากข้อบกพร่องของเสี่ยวฉางคุน หากเป็นคนที่มีบุคลิกแบบหานเหมยชิง เมื่อพบกับข้อบกพร่องต่างๆของเสี่ยวฉางคุนตลอดเวลา หากไม่มีวิธีปลดปล่อยความหดหู่ที่อยู่ในใจ เกรงว่าอาจบ้าคลั่งไม่ช้าก็เร็ว หรืออาจเป็นโรคซึมเศร้าก็เป็นได้ เย่เฉินเชื่อว่าหลังผ่านอุปสรรควันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยวฉางคุนและมาหลันน่าจะดีขึ้นมาก อย่างน้อยเมื่อกลับถึงบ้าน ไม่ต้องกังวลว่าคู่สามีภรรยานี้จะทะเลาะหรือก่อสงครามเย็นต่อกัน แม่เสี่ยวชูรันที่นั่งอยู่ด้านข้างไม่เห็นพฤติกรรมน่าคลื่นไส้ของคู่สามีภรรยาที่อยู่ด้านหลัง แต่เธอรู้อย่างชัดเจน หลังเหตุการณ์นี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สามีภรรยาเท่าต้องดีขึ้นมาก ภายในใจของเธอรู้สึกขอบคุณเย่เฉินสามีของเธออย่างยิ่ง หลังจากเย่เฉินขับรถไปตามทางหลวงกลับเข้าเมือง เขาถามว่า พ่อ แม่ คืนนี้พวกเราจะไปทานข้าวที่ไหน จะไปทานข้าวนอกบ้านดีหรือไม่ มาหลันรีบพูด ไม่แล้ว ไม่แล้ว เครื่องของชูรันมาเร็วกว่ากำหนด หลังผ่านเรื่องต่างๆ นี้เพิ่งจะ4 โมงเย็น ครอบครัวเราไม่ได้ทานข้าวด้วยกันมานาน ไปทำอาหารทานที่บ้านน่าจะได้บรรยากาศมากกว่า เสี่ยวฉางคุนพูดโดยไม่ลังเล ฉันเห็นด้วย ชูรันไม่ได้กลับบ้านมานานมาก คงคิดอยากทำอาหารทานเองที่บ้าน เดี๋ยวไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อวัตถุดิบ คืนนี้พวกเราสองคนจะโชว์ฝีมือทำอาหารให้พวกคุณสองคนทาน เมื่อเซียวชูรันได้ยินเช่นนี้ แน่นอนเธอต้องยกมือเห็นด้วย พูดด้วยความเบิกบานใจ พ่อแม่ไม่ได้เข้าครัวทำอาหารด้วยกันมานาน วันนี้จะได้ทานอาหารอร่อยด้วยกัน เมื่อเห็นทั้งสามคนตกลงเป็นเอกฉันท์เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ย่อมได้ เช่นนั้นตรงไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อวัตถุดิบกัน มาหลันพลันส่งเสียงถอนหายใจจากด้านหลัง อายา น่าเสียดาย น่าเสียดาย เสี่ยวฉางคุณถามขึ้นด้วยความสงสัย ที่รัก คุณเสียดายอะไร มีเรื่องอะไรต้องเสียดาย มาหลันถอนหายใจด้วยความหดหู่ ฉันเสียดายที่ยายแก่เซียวตอนนี้ไม่ได้ทำหน้าที่คอยยืนแจกถุงพลาสติกในซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่เช่นนั้น ฉันคงได้เพลิดเพลินกับบริการของเธอขณะไปช้อปปิ้ง เสี่ยวฉางคุณถามโดยไม่รู้ตัว เฉียนหงเยียนไม่ใช่ถูกควบคุมตัวไปแล้วหรือ ตอนนี้ไม่รู้เธอเป็นอย่างไร มาหลันพูดด้วยรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจ นางตัวเหม็นนั่น ใช้วิธีหลอกลวงคนอื่นให้เห็นใจในความทุกข์ยาก หลอกลวงเงินไปมากมาย ตอนนี้คงต้องคายออกมาทั้งหมด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ มาหลันบ่นพึมพำ เดิมเธอไม่เหลือเงินมากพอจะคืน แต่ดูเหมือนว่าเซียวเวยเวยกำลังไปได้ไม่เลว บริษัทมารยาทที่เธอดูแลใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ เธอช่วยเฉียนหงเยียนชดเชยเงินเหล่านั้น เซียวฉางคุณถามเธอว่า หากคืนเงินทั้งหมดก็ไม่มีเรื่องใช่ไหม มาหลันกล่าวว่า เมื่อหลายวันก่อนฉันได้ยินจากเพื่อนคนหนึ่ง เอกสารปล่อยตัวเฉียนหงเยียนกำลังรออนุมัติ เห็นว่าไม่ต้องถูกดำเนินคดีอะไรสักอย่าง เมื่ออนุมัติคงได้กลับบ้านเร็วๆนี้ เย่เฉินกล่าวว่า เรียกว่าตัดสินใจไม่ดำเนินคดี มาหลันพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีก พูดว่า ใช่ใช่ใช่ เรียกเช่นนั้น พูดจบเธอถอนหายใจแสดงความไม่พอใจ เฉียนหงเยียนนางสุนัขตัวเมียใจซาม น่าจะถูกตัดสินจำคุกสัก8 ปี 10 ปี เสี่ยวฉางคุณอดไม่ได้ต้องถอนหายใจ เอาเธอที่รัก แม่แม่และพี่ใหญ่ฉันจะทำเกินไปหน่อย แต่ชีวิตพวกเขาน่าสงสารพอแล้ว อย่าให้ถึงกับครอบครัวถูกทำลาย ตอนนี้พี่ใหญ่และไหหลงยังป่วยอยู่ไม่อาจหาเงินเลี้ยงชีพได้ ยังดีที่เวยเวยมีรายได้ ไม่เช่นนั้นทั้งครอบครัวจะอยู่อย่างไร พูดจบเขารีบพูดต่อ กลัวหมาหลันจะโกรธหากเขาแสดงท่าทีเห็นใจแม่และครอบครัวของพี่ใหญ่ อธิบายอย่างรวดเร็ว ฉันไม่ได้อยากพูดแทนหรือเข้าข้างพวกเขา สิ่งสำคัญคือตอนนี้ชีวิตพวกเราดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ควรเหยียบย่ำคนอื่นทำให้ครอบครัวเราไม่มีความสุข คุณว่าจริงไหม มาหลันเงียบไปครู่หนึ่ง พยักหน้าพูดอย่างจริงจังว่า ที่รัก ฉันคิดว่าคุณพูดถูก หลังจากนี้ หากพวกเขาไม่มายุ่งกับฉัน ฉันจะไม่ไปหาเรื่องพวกเขา เสี่ยวฉางคุณถอนหายใจด้วยความโล่งอก ยกนิ้วโป้งชมเชย ภรรยาฉันคิดได้เช่นนี้ น่ายินดีอย่างแท้จริง มาหลันพูดด้วยความเขินอายที่ยากจะได้เห็น โอ้ ฉันละอายใจที่คุณพูดเช่นนี้ พูดจบ มาหลันพูดอีกครั้ง วันนี้รีบไปซื้อวัตถุดิบทำอาหารให้ลูกสาว พรุ่งนี้จะเก็บหมวกเขียวที่แขวนบนระเบียงออก ฉันไม่หาเรื่องเซียวฉางเฉียนอีก เซียวฉางคุณพูดด้วยความประหลาดใจ จริงหรือที่รัก คุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณรวดเร็วมากจนฉันปรับตัวไม่ทัน มาหลันโบกมือ เฮ้อ ที่จริงฉันอยากเก็บหมวกเขียวพวกนั้นทิ้งไปเพราะดูไม่ดีเมื่อแขวนบนระเบียง แต่ยังรู้สึกมีอคติอยู่ในใจจึงไม่เก็บออก เมื่อคุณพูดเช่นนี้ ฉันจะไม่โกรธพวกเขาอีกต่อไป เสี่ยวฉางคุณถอนหายใจอย่างจริงใจ ที่รัก คุณทำให้ฉันประทับใจจริงๆ บทที่ 6358 ระหว่างที่ครอบครัวเย่เฉินขับรถไปซุปเปอร์มาร์เก็ต โจวเหลียงหยุนที่เดินทางจากนอร์ดิก ในที่สุดก็มาถึงจินหลิง มาประเทศจีนครั้งนี้เขาถือหนังสือเดินทางนอร์ดิก วิธีนี้ทำให้เขาสามารถใช้ตัวตนโจวเหลียงหยุนต่อไปได้ เย่เฉินขอให้ซุนจื้อตงสั่งลูกน้องช่วยแก้ไขปัญหาตัวตนปลอมก่อนหน้านี้ ทำให้ตัวตนปลอมกลายเป็นตัวตนจริง ขอเพียงเขาไปที่สถานีตำรวจแห่งใดก็ได้ ยื่นเรื่องบัตรประจำตัวสูญหาย เขาจะได้รับบัตรประจำตัวใหม่ในเวลาไม่กี่วัน โจวเหลียงหยุนเดินออกจากสนามบินจินหลิงด้วยความรู้สึกนับร้อยพัน ก่อนหน้านี้เขาปฏิเสธไม่ให้เย่เฉินมารับเขา ทางหนึ่งไม่คิดสร้างปัญหาโดยไม่จำเป็น อีกทางหนึ่งเขาคิดเริ่มต้นใหม่ในจินหลิงโดยไม่ทิ้งอันตรายซ่อนเร้นใด เมื่อออกจากสนามบิน เขาเรียกแท็กซี่มุ่งหน้าไปยังถนนโบราณทันที ตั้งใจจะไปเยือนถิ่นเก่าของเขาอีกครั้ง เขาไม่ใช่คนจินหลิง อาศัยอยู่ต่างประเทศมาตั้งแต่เล็ก เพื่อนำคัมภีร์สวรรค์ก้าวลึกซึ้งมามอบให้เย่เฉินที่จินหลิง เมื่ออาศัยอยู่ระยะหนึ่งทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยกับจินหลิง และสิ่งที่คุ้นเคยมากที่สุดคือการทำงานบนถนนโบราณในครั้งนั้น ยิ่งไปกว่านั้น ประวัติของเขาในตัวตนโจเหลียงหยุนล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมวัตถุโบราณ ดังนั้น แนวคิดของเขาคือกลับไปเริ่มต้นที่ถนนโบราณ จากนั้นหาที่พักและร้านค้าเล็กๆที่มีราคาพอสมควร เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองในจินหลิง เมื่อรถแท็กซี่มาถึงถนนโบราณ โจเหลียงหยุนไปสถานีตำรวจถัดจากถนนโบราณ เขากรอกข้อมูลประจำตัว ทำการสแกนใบหน้า และได้รับเอกสารบัตรประจำตัวชั่วคราวใช้แทนบัตรจริง จากนั้นเขาจะสามารถเข้าพักในโรงแรมได้ตามปกติ หลังออกจากสถานีตำรวจ เกือบได้เวลาเลิกงานในถนนโบราณ โจเหลียงหยุนถือกระเป๋าเดินไปตามถนนโบราณ สภาพแวดล้อมที่นี่ไม่แตกต่างจากตอนที่ตนเองจากไป เวลานั้นคิดไม่ถึงว่าจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งไม่นานหลังจากนั้นพ่อค้าแผงลอยคนหนึ่งจำเขาได้พูดด้วยความประหลาดใจอายานี่ไม่ใช่อดีตผู้จัดการโจของจี้ชิงทังหรือคุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่สภาพแวดล้อมของถนนโบราณไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางธุรกิจก็ไม่เปลี่ยนแปลงจี้ชิงทังยังคงเป็นร้านค้าใหญ่ที่สุดบนถนนโบราณโจเหลียงหยุนเคยเป็นผู้จัดการจี้ชิงถังคนส่วนใหญ่ที่หาเลี้ยงชีพบนถนนโบราณต่างรู้จักเขาโจเหลียงหยุนจำไม่ได้พ่อค้าแผงลอยนี้คือใครแต่เมื่อเขาเห็นอีกฝ่ายจำตนเองได้จึงพูดด้วยความสุภาพสวัสดีฉันเพิ่งกลับมาจินหลิงผู้ค้าแผงลอยพยักหน้าถามเสียงกระซิบผู้จัดการโจหากจำไม่ผิดคุณน่าจะถูกคุณหนูส่งจากตระกูลส่งไล่ออกใช่ไหมโจเหลียงหยุนไม่ได้แสดงสีหน้าอับอายพยักหน้าเล็กน้อยพูดอย่างใจเย็นใช่ตอนนั้นฉันทำผิดพลาดทางธุรกิจถูกคุณหนูส่งไล่ออกพ่อค้ารีบพูดอย่างรวดเร็วคุณหนูส่งในตอนนี้ไม่ใช่คุณหนูส่งในตอนนั้นคุณหนูส่งในตอนนั้นเป็นเพียงคนที่รับผิดชอบจี้ชิงถังแต่ตอนนี้เธอเป็นถึงผู้นำตระกูลส่งทั้งหมดคุณกลับมาคราวนี้อย่าให้คุณหนูส่งทราบไม่เช่นนั้นอาจสร้างปัญหาให้คุณโจเหลียงหยุนยิ้มพูดว่าแม้ฉันจะถูกคุณหนูส่งไล่ออกแต่เป็นปัญหาเรื่องงานระหว่างฉันและคุณหนูส่งไม่มีความขัดแย้งใดคิดว่าเธอคงมีความคิดเดียวกับฉันพูดจบโจเหลียงหยุนกล่าวเสริมว่าพูดตามตรงผู้แซ่โจกลับมาจินหลิงครั้งนี้ต้องการหาร้านค้าบนถนนโบราณเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเองถ้าพี่ชายรู้จักร้านดีๆที่ต้องการขายช่วยแนะนำให้ฉันด้วยพ่อค้าแผงลอยยักไหล่พูดว่าธุรกิจบนถนนโบราณไม่ดีเหมือนก่อนฉันจำได้ว่าดูเหมือนคุณมาจากพานเจียหยวนก่อนหน้านี้คุณคงเคยเปิดร้านวัตถุโบราณที่พานเจียหยวนใช่ไหมทำไมคิดที่จะมาเปิดร้านที่จินหลิงทำเช่นนี้ไม่เป็นการถดถอยหรือขณะโจเหลียงหยุนสมัครงานตำแหน่งผู้จัดการจี้ชิงถังประวัติของเขาระบุว่าเริ่มตั้งแผงลอยในพานเจียหยวนยาวนานกว่า 20 ปีเวลานั้นผู้ขายรายย่อยจำนวนมากบนถนนโบราณรู้สึกเขาเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ภูมิหลังของเขาจึงถูกบอกเล่าแบบปากต่อปากพานเจียหยวนถือเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์อุตสาหกรรมโบราณวัตถุจีนผู้ที่เคยอยู่พานเจียหยวนมาก่อนสามารถเดินตะแคงบนถนนโบราณเมืองใดก็ได้ทั่วประเทศจีนโจเหลียงหยุนมีประวัติเช่นนี้มาเริ่มต้นทำธุรกิจบนถนนโบราณจินหลิงทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาเดินสู่จุดตกต่ำของชีวิตแต่โจเหลียงหยุนไม่คิดอธิบายเพียงแค่ยิ้มพูดว่าเมื่อคิดตั้งรกรากควรอยู่อย่างสบายใจตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันเคยเดินทางไปสถานที่หลายแห่งดูเหมือนจินหลิงดีที่สุดพูดจบเขาโค้งคำนับอีกฝ่ายประสานมือพูดอย่างสุภาพพรุ่งนี้ฉันจะมาแต่เช้า หากพี่ชายมีร้านดีๆโปรดช่วยแนะนำ หากเรื่องราวสำเร็จฉันจะมอบค่าน้ำชาให้พี่ชาย ชายคนนั้นตอบตกลงทันที ได้ ฉันจะช่วยดูให้ พูดจบ เขาโบกมืออำลาโจเหลียงหยุน หลังจากโจเหลียงหยุนเดินจากไป เขาปิดแผงลอยทันที หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรออก เมื่อสายถูกรับ เขาพูดด้วยความเคารพอย่างสูง ผู้จัดการเฉิน นี่ฉันเองซานเออจากแผงลอยประตูทิศเหนือ เรื่องเป็นเช่นนี้ มีเรื่องหนึ่งฉันคิดอยู่นาน คิดว่าจำเป็นต้องบอกคุณให้ทราบสักคำ